ว้าวหัวไหนจะเข้ากับร่างฉันนะ เรามีตัวเลือกเยอะเลย ฉันเลือกอันนี้ พร้อมสำหรับ challenge หรือยัง ฉันเปิดก่อนนะ อู้สีม่วงเยอะแยะเลยอะฉันชอบสีม่วง มัชเมลโล่สีม่วงนุ่มๆทั้งกอง พวกมันดูน่ากินมากเลย ลองก่อนชิ้นหนึ่งแล้วกัน อร่อยจัง ชอบจังเลย เฮ้ย อยากกินไหมอะจริงเหรอ เอาดิ ขอบใจนะจูลี่ โอ้จริงด้วยอะมันอร่อยแล้วก็หนึบหนับด้วย เปิดของนายบ้างสิ เอาเลยนะ ผึ้งงั้นเหรอ หลอน เดี๋ยวผึ้งเหรออ้าฉันเกลียดผึ้ง เอาไปให้พ้น ฉันกลัว อี หอ รอฉันก่อนคุณผึ้ง โอ้ย อย่างน้อยฉันก็มีมัชเมลโล่นี่อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็เอาไว้กินด้วย ว้าว ดูน้ำผึ้งพวกนั้นสิ ใช่ มันดูดีมาก ไม่นะ อย่าเอาขนมให้เธอสิ โอ้ กลับมาแล้ว แล้วก็ได้น้ำผึ้งมาทั้งถ้วยด้วย ใช่แล้ว แล้วก็ sprinkle ทั้งขวดเลย ว้าว เธอใส่ซะเยอะเลย มันดูยอดเยี่ยมมากเลย yes ทั้งขวดนี่แหละปริมาณที่ใช่ ตอนนี้มาดูขั้นต่อไปกัน ฉันจะคนมันด้วยไม้คนน้ำผึ้ง ฉันชอบดูมันหมุนไปหมุนมา โอเค คนพอแล้ว แล้วทีนี้ก็เอาขวดกับกรวยมา น่าตื่นเต้น แค่ดูก็สนุกแล้วอะ แล้วตอนนี้ก็กรองน้ำผึ้งใส่กรวยลงไปในขวด น้ำผึ้งเข้มข้นมาก ใช้เวลานานชะมัดแทนแทนเสร็จแล้ว แล้วก็เอาใส่ในช่องแช่แข็ง ช่องแช่แข็งเหรอ ฉันต้องดูดีๆ เอาล่ะ เอาล่ะ นานพอแล้ว yes เย็นดีจัง ได้เวลาเปิดขวดแล้ว ฉันจะบีบมันขึ้นมา ดูสิ มันออกมาแล้ว ทนรอต่อไปไม่ไหวแล้ว จะกินแล้วนะ อู้ว้าว มันดูน่าอร่อยอะ เธอเปิดก่อนสิ จูลี่ ไม่อะคราวนี้เธอเปิดก่อนสิ หอ อะไรอะไม่เข้าใจเลย มันคืออาหารหรือเปล่า ขอดูให้ชัดๆหน่อย ไม่รู้สิ มันดูลึกลับหน่อยๆนะ ว้าว มันไหลไปเรื่อยๆเลย มันลื่นมาก แทบจะอยู่บนจานไม่ได้แล้ว อย่านะ อย่าไหลออกจากจานนะ พอกันที เอาปากมาซะ โอ้ มันออกจะเปรี้ยวๆนะ เปิดของเธอสิ ดูดิ ฉันได้เมนทอสสีม่วง ไม่เคยกินมาก่อนเลยอะไม่รู้ว่ามันมีรสอื่นด้วย โหย อิจฉาจัง ฉันชอบกินอาหารรสองุ่นน่ะ ฉันจะลองกินเม็ดหนึ่งก่อน จูลี่ โอ้อยากกินเหรอ ได้ เอานี่ มันไปโน่นแล้ว รอก่อน ฮ่าเอานี่ไปกิน โอ้ย ใช่ อย่างนั้นแหละ ฉันทำได้ จัดมาเลย เอาละ ฉันเสิร์ฟ เอานวมนี่ไปแทน กลัวเลยไหม จัดไป ฉันจะโต้กลับด้วยมนุษย์ผู้ชาย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค มาดูกันว่าฉันได้อะไร เฮ้ย ดูดิ Pop Rocks ฉันชอบมากเลย ได้เวลาเปิดซองแล้วก็กิน ซิป เรียบร้อย เอาเลย ลงท้องไปซะ โอ้โหเหมือนมีดอกไม้ไฟในท้องเลยอะจะกินอีก เสียงมันดังมากเลย ชอบมากเลย เอาล่ะเธอได้อะไรอะ จริงดิ Pop Rock เหมือนกัน แต่เป็นหมากฝรั่ง ไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะเอาแล้วนะ เมื่อกี้นายพูดอะไร ลงท้องไปซะอู้มันเคี้ยวหนึบแล้วก็แตกเปาะด้วย อย่างกับ เฮ้ย ดูนี่สิ ว้าว เป่าลูกโป่ง เท่มากเลย เฮ้ย ดูนี่ ว้าว ระเบิดแรงเลย ก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้านายเจาะลูกโป่งฉัน ฉันจะเคี้ยวหมากฝรั่งอีก เย้จูลี่ เอาอีก เป่าลูกโป่งลูกใหญ่อีก ฉันทนไม่ไหวแล้ว มันใหญ่เกินอ่ะ ว้าว เกิดอะไรขึ้น โจอี้ นายไปไหนอ่ะ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เขาทิ้งฉันตลอดเลย จริงดิ ฉันว่าฉันอยู่ในวงโคจรละ อู้เฮ้ย ฉันกลับมาแล้ว เป็นการผจญภัยที่เพี้ยนสุดๆเลยอะ โอ้ย โจอี้ อะไรกันเนี่ย เย้ challenge ต่อไป อู้ ดูชีสชิ้นนั้นสิ มีรูเยอะแยะ ต้องเป็นชีสแน่เลย ฉันชอบชีสมาก ขอดมหน่อยนะ เออ ใช่ เนี่ยเป็นชีสของดีราคาแพง กลิ่นมันบอก มานี่มา เจ้าผลิตภัณฑ์นมแสนอร่อย จะกินแกให้หมดเลย โอ้ยดูอร่อยมากเลย อิจฉาจังเลยอ่ะ อาปากกว้าง เนิร์ด ฉันชอบขนมนี่มากเลย มันเล็กจิ๋วหลิว อยากเขย่ากล่องจัง โอเค มาเปิดกล่องกัน และตอนนี้ก็เทเข้าปาก งำงำงำเปรี้ยวหวานแล้วก็กรุบกรอบ โอ้ได้ไอเดียดีๆแล้ว จะเทใส่จานแล้วกัน เรียบร้อย น่าจะเทหมดละ แล้วก็เอามัชเมลโล่มา ชีสอร่อยมาก ชอบจัง อู้ดูดีนี่ มัชเมลโล่เคลือบเนิร์ด ได้เวลาชิมผลการทดลองแล้ว ชีส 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 เกิดอะไรขึ้นกับนายอะ โจอี้ โจอี้ นายอยู่ไหน โอ้ ครั้งนี้ฉันก็จะเปิดก่อนนะ อมยิ้มรสองุ่น เปิดอมยิ้มอันนี้กัน เอาละนะ ว้าว มันมีที่ใส่เจ๋งๆ ที่เปิดออกได้ง่ายๆเลย มันดีตรงที่ถ้ากินไม่หมดก็เก็บไว้กินต่อได้ แง่ล่ะ รสชาติเหมือนองุ่น อร่อยมาก เปิดของนายสิ โอ้ sour lemon rope ว้าว มันยาวมาก ใส่เข้าไปได้ยังไงอะ อยากรู้จังว่าจะเปรี้ยวสักแค่ไหน นี่ไง เอาออกจากกล่องแล้ว ทีนี้ฉันก็ต้องเปิดห่อ พูดจริงนะ ตื่นเต้นที่จะได้ลองกินมากๆเลยเนี่ย ขอกัดสักคำ ว้าว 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 sour rope นี่มันสุดยอดเลย น่าทึ่งสุดๆ ดูแสงไฟพวกนั้นสิ ว้าว ใครจะไปคิดว่าคลับที่เจ๋งที่สุดจะอยู่ในหัวของฉันเอง โจอี้ โจอี้ หยุด นายเอามันตีฉันอยู่นะ ซูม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  นี่เง่า อย่างน้อยฉันก็มีอมยิ้มของตัวเอง โอ้โอมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ โอ้จริงดิ ฉันก็อยู่ในคลับเหมือนกัน เฮ้ย โจอี้อยู่นั่น เอ้ารู้แล้วว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เอาล่ะ ออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันแล้ว มันต้องทำอย่างนี้ วู้ ซูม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  ฉันก็ทำตัวแบบนี้เหรอเอ้ย คุณอยากกินมัชเมลโล่หรือน้ำผึ้งแช่แข็งมากกว่ากัน บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ